นัดเดียว ห้า ประตู นิวมาเลสบวกสเตอร์ลิง เชเรมี่โดกูมาได้ยังไง ปีกตัวจี๊ดทีมชาติเบลเยียม ยิงหนึ่งจ่ายสี่ พาแมนซิตี้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียม ถล่มบอร์นมัธไป หก ประตูต่อหนึ่ง แข้งค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ใช้เวลา สามสิบ นาที ทำประตูแรกก่อนจะทำอีก สี่ แอสซิสต์ พาเรือใบสีฟ้าแซงขึ้นจ่าฝูงก่อนสเปอร์จะเตะในนัดล่าสุด หลังจบเกม เควินเดอบรอยที่มาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม ขณะที่ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นั้น ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเจ้าของฉายาเดอะแฟลชว่าแมนซิตี้ได้ทำการสอบถามเขาเกี่ยวกับตัวของเชเรมี่โดกูในฐานะที่เคยเล่นด้วยกันในทีมชาติ เพื่อมาเป็นตัวตายตัวแทนของริยัดมาเลส ที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุ ว่าเป็นอย่างไรบ้างก่อนเซ็นสัญญาและสุดท้าย เค ดี บี ก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้ตัวเขามาอยู่ที่นี่ เชเรมี่โดกู ผู้มีสไตล์การเล่นคล้ายลาฮิมสเตอร์ลิงได้ย้ายมาจากสโมสรแรนในฝรั่งเศส เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไม่มีใครคาดถึง วันเดอร์คิดวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วัน ได้ทำลายสถิติพรีเมียร์ลีก สอง รายการ ในเกมล่าสุด นัดพบกับบอร์นมัธ โดยเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำได้ สี่ แอสซิสต์ และอายุน้อยที่สุดที่มีส่วนร่วมโดยตรง ห้า ประตูขึ้นไปในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ยังมีสถิติส่วนตัวที่น่าสนใจในเกมดังกล่าว อาทิ สัมผัสบอลตลอดเกมไป ห้าสิบห้า ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สี่จาก สี่ ครั้ง ผ่านบอลสั้นสำเร็จ สามสิบห้า จาก สามสิบเจ็ด ครั้ง ผ่านบอลยาวสำเร็จ สองจาก สอง ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่สำคัญ ห้า ครั้ง สร้างโอกาส ห้า ครั้ง เอาชนะการดวลบนพื้น หกจาก เจ็ด ครั้ง และนอกจาก หนึ่ง ประตูที่ทำได้ ในส่วน สี่ แอสซิสต์ โดกู ก็ได้มีชื่อเข้าทำเนียบนักเตะคนที่ แปด ในประวัติศาสตร์ ส่วนก่อนหน้านี้จะมีใครบ้างที่ทำได้ ต้องเริ่มต้นที่คนแรก เดนิส เบิร์กแคมป์ นัดพบเลสเตอร์ซิตี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า อันโตนิโอ เลเยส นัดพบมิดเดิลสโบรในปี สองพันห้าถึงสองพันหก เชส ฟาเบกาส นัดพบแบล็กเบิร์นในปี สองพันเก้าถึงสองพันสิบ โดยทั้ง สาม คนนั้นทำได้ในสีเสื้อของอาร์เซนอล เอมานูเอล อาเดบายอ นัดแมนซิตี้พบกับนิวคาสเซิลในปี สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง ซานติกาซอล่า นัดอาร์เซนอลพบวิแกนแอตเลติกในปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม แฮร์รี่เคน นัดสเปอร์พบเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และพอล ป็อกบา นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลีดยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง